นี่ทั้งเป็นวันเกิดด้วยมันใกล้สิ้นปีด้วยเป็นเวลาที่จะทบทวนปีที่ผ่านมา อะไรที่เราทำ ที่ดีแล้วก็พยายามรักษาไว้ให้ รักษาตลอดเข้ามาในปีใหม่ด้วย ส่วนสิ่งที่ไม่ดีที่เราทำมาแล้ว ถ้ายอมรับ แล้วก็เอามันเป็นบทเรียนเพื่อจะได้ไม่ต้องเอาเข้ามาปีใหม่ทิ้งไว้ในปีเก่าก็แล้วกัน สิ่งที่เราล่วงเกินคนอื่นแล้วก็ พยายามหาวิธีแก้ส่วนของที่ล่วงเกินเรา เราก็ให้อภัยซะ นี่เรียกว่าชำระ นั่นก็ทำบัญชีของเราปีที่ผ่านมามีอะไรได้ขึ้นมา นอกจากว่าได้มาอีก360วันมีอะไรอีกไหม มีอะไรที่เป็นบารมีที่มีอะไรที่เป็นบุญของเรา นั่งให้ภาคภูมิใจไว้ ส่วนที่ไม่ดีนะก็พยายามแก้ไขว่าบอกว่าจะแก้มันมาปีใหม่ พอปีใหม่ไม่นี่นะปีมันจะใหม่จริงก็อยู่แต่เราเป็นคนเก่า แก่ลงไปไอ้ความเก่าของเรานะไอ้เก่าบางสิ่งบางอย่างมันดีนะเราก็ต้องรักษาไว้ ไอ้เก่าบางอย่างมันทิ้งไว้ จะดีกว่า แต่ต้องสำนึกอยู่ว่าถึงจะปีใหม่แต่เราก็แก่ลงไป มีอะไรเป็นเครื่องตอบแทนมีอะไรที่ผลในการปฏิบัติของเรา ที่เราพอภาคภูมิใจได้ นั่นที่เรียกว่าสะสมไว้ความดี แค่อย่างอื่นมันสะสมไม่ได้อย่างเวลามันสะสมไม่ได้นะ มันเหมือนน้ำกอกน้ำที่ก็เปิดทิ้ง มันมีทางที่จะเปิดมันก็ไหลไหลไหลอยู่นั่นแหละถ้าไม่หาประโยชน์ให้น้ำนั้นน้ำก็ทิ้ง น่าเสียดาย แต่ถ้าหากว่าเรารองไว้แล้วเอามาใช้รดต้นไม้รดทำความสะอาดทำอะไรให้มันมีประโยชน์ ถึงจะหมดไปก็จริงอยู่แต่มันหมดไปด้วยความดีแล้วก็เรามีบุญมีกุศลเป็นเครื่องตอบแทน นี่เรามาปฏิบัติวันนี้แสดงความ มุทิตาจิต เพื่อจะต่ออายุของอาจารย์ก็วิธีที่ต่ออายุของอาจารย์ที่ดีที่สุดก็เราปฏิบัติดี นั่นมันจะเป็น ให้กำลังใจต่ออายุของท่าน พอท่านอยู่ท่านมีประโยชน์แล้วก็จะพยายามอยู่ต่อไป รวมแล้วเราต้องการอะไรที่ในที่ดีสิ่งที่ดีในชีวิตก็ต้องสร้างความดีขึ้นมา เพราะร่างกายมันจะหมดไป สมัยก่อนใครจะมาทำบุญกับท่านพ่อเวลา ฉลองวันเกิด ท่านพ่อเนี่ยวันเกิดเขาวันตายนั่นแหละก็เราตายจากชาติก่อนนั้นจึงเกิดมาในชาตินี้ แล้วพอเกิดมาแล้วก็มีอะไรอีกก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายตามมา นั่นถือว่าเป็นคติธรรมดา แต่ใจของเราพยายามสร้างความดีขึ้นมาความดีที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย นี่เรียกว่าคุ้ม สิ่งที่ตายได้เราก็ทิ้งไป สิ่งที่ไม่ตายเรารักษาไว้ นั่นมันลักษณะของผู้มีปัญญา